ข้อ 48 อันนี้เป็นแผนภูมิ ของโจทย์ข้อนี้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูอีกทีนึง เรากลับมาดูโจทย์กันก่อน ข้อ 48 บอกว่า ตั้มและโอ เรียนห้องเดียวกันมาตลอด 6 ปี และมีผลการเรียนแสดงดังกราฟข้างต้น ข้อสรุปใดผิด ข้อ 1 เมื่ออยู่ป.3 ตั้มและโอมีผลการเรียนเท่ากัน ข้อ 2 ผลการเรียนของตั้มดีขึ้นทุกปี ข้อ 3 เมื่ออยู่ชั้นป.4 ตั้มสอบได้คะแนนมากกว่าโออยู่ 10 คะแนน ข้อ 4 โอมีผลการเรียนสูงสุดเมื่ออยู่ในชั้นป.6 อ่ะ เขาถามข้อไหนผิดถูกไหม เราก็เลยต้องไล่ทีละข้อ ทีนี้เราก็มาดูเลยว่า กราฟสองเส้นนี้แปลผลได้ยังไงถูกไหม อ่ะ เราก็มาดู เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่าเมื่ออยู่ชั้นป.3 โจทย์ข้อ 1 นะ เดี๋ยวพี่เลื่อนไปนิดนึงนะ จะได้เห็นโจทย์ เขาบอกว่าโจทย์ข้อ 1 เมื่ออยู่ชั้นป.3 ตั้มและโอมีผลการเรียนเท่ากัน แล้วก็มาดูจากกราฟ โจทย์ข้อนี้ไม่ได้มีอะไรนะ คือเขาต้องการให้น้องแปลกราฟให้เป็นแค่นั้นเอง อ่ะ นี่คือป.3 ถูกไหม เขามีผลการเรียนเท่ากันถูกหรือผิด ถูก มีใครตอบข้อนี้เลยไหม โดนหลอกนะ เพราะเขาถามข้อไหน ผิดกาดอกจันไว้เลย 3 ดวง วาดดาวก็ได้ เขาถามข้อผิดเพราะฉะนั้นน้องต้องระวังให้ดีๆ อย่าไปตอบเลยนะ บางคนดีใจเกิน อุ้ยอุ้ยถูกถูกถูก ตอบปุ๊บ ผิดทันที อ่ะที่มาดู นี่เป็นกราฟของตั้มถูกไหมที่เป็นกราฟเส้นประ เขาบอกว่าผลการเรียนของตั้มเนี่ยดีขึ้นทุกปีเลยถูกหรือผิด ถูกถูกไหม ทีนี้มาดูข้อ 3 เมื่ออยู่ชั้นป.4 เมื่ออยู่ชั้นป.4 เขาบอกว่า ตั้มสอบได้คะแนนมากกว่าโออยู่ 10 คะแนน ตั้มได้คะแนนมากกว่าโออยู่ 1 ช่อง 1 ช่องคือ 10 คะแนนจริงเปล่า ไม่จริงเพราะว่าอะไร นี่คือ 70 นี่คือ 60 ถูกไหมมันคือ 2 ช่อง เพราะฉะนั้น 1 ช่องก็ต้องเท่ากับ 5 คะแนน ฉะนั้นข้อที่ผิดก็คือข้อ 3 เพราะว่าเมื่อตั้มอยู่ชั้นป.4 ตั้มได้มากกว่าโออยู่แค่ 5 คะแนนก็คือ 1 ช่องนั่นเอง แอบกาข้อนี้ไว้ก่อนเบาๆ ทีมาดูชั้นข้อ 4 โอมีผลการเรียนสูงสุดเมื่ออยู่ชั้นป.6 จริงไหม โอคือเส้นนี้ถูกไหมเส้นทึบ สูงสุดตรงนี้จริงปะสูงสุดแล้วจริงไหมเพราะอื่นมาไม่ถึงเลยชั้นข้อ 4 ก็ถูกต้องอีกเหมือนเดิมชั้นข้อนี้ที่เขาถามข้อไหนผิดก็ต้องตอบข้อ 3 สรุปสำหรับโจทย์ข้อนี้พี่ว่าไม่มีอะไรเลย สิ่งที่เขาต้องการให้น้องทำก็คือ น้องดูกราฟเป็นหรือเปล่า แค่นั้นเองเขาต้องการวัดทักษะการดูกราฟของน้องสำหรับพี่ว่าโจทย์ข้อนี้ยากสุดคือข้อ 3 ถูกไหมน้องต้องดูหน่วยให้ได้ว่าเฮ้ยระยะห่างเท่านี้มันมีความหมายจากกราฟว่ากี่คะแนนกันแน่น้องถึงจะตอบได้ถูกปะใช้ข้อนี้ตอบข้อ 3 นะคะ